เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองในไทย ทำไมอยู่ๆถึงดิ่งลงแรงขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขที่หลายคนตกใจไปพร้อมๆกันครับ โอ้โห เปิดตลาดเช้าวันอังคารมาปุ๊บเนี่ย ตัวเลขแรกที่เราเห็นเลยก็คือลบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ตัวเลขนี้แหละฮะที่เป็นจุดเริ่มต้นของความผันผวนทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตอน เก้าโมงสามนาทีเองนะฮะ เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่เลย การที่ราคาเปิดมาก็ร่วงแบบนี้เนี่ย มันบอกเราเลยว่าวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาธรรมดาของตลาดทองแน่นอน และคำถามก็คือไอการร่วงหนักตั้งแต่เปิดตลาดแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของวันนั้นได้บ้าง คือการที่ราคาร่วงลงมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทแบบนี้นะฮะ ในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่าการปรับฐานหรือ sharp correction พูดง่ายๆก็คือเหมือนราคามันขึ้นมาเยอะๆ ติดต่อกัน แล้วจู่ๆก็มีแรงเทขายเข้ามาหนักๆ เพื่อปรับสมดุลนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของมันจะชัดขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้าเราลองไปเทียบกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง ลองนึกภาพตามกันนะฮะ เมื่อวันจันทร์เนี่ยราคาทองเพิ่งจะบวกสวยๆมา สี่ร้อย บาทเลย แต่พอเช้าวันอังคารปุ๊บ โห ไม่ใช่แค่กำไร สี่ร้อย บาทที่ได้มาจะหายเกลี้ยงนะฮะ แต่มันยังติดลบเพิ่มไปอีก นี่มันสะท้อนเลยว่ามีแรงเทขายมหาศาลจริงๆ ที่อัดเข้ามาในตลาด เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆเลยนะฮะ เราลองมาดูตัวเลขเทียบกันแบบจะๆวันต่อวันไปเลยดีกว่า จุดที่น่าสนใจในตารางนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขที่มันลดลงนะฮะ แต่คือการที่ทั้งทองรูปพรรณแล้วก็ทองคำแท่งเนี่ยปรับตัวลงเท่ากันเป๊ะๆเลย คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่เป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าแรงเทขายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงแค่ทองประเภทใดประเภทหนึ่ง แต่คือมันกระทบไปทั้งตลาดเลย ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมวันนี้มันถึงร่วงแรงขนาดนี้ได้เนี่ย เราจะมองแค่วันเดียวไม่ได้ครับ เราต้องถอยออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้น ลองย้อนไปดูเทรนด์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากัน จะเห็นเลยว่า เฮ้ย การร่วงลงในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย จาก หกสามสามห้าศูนย์ ค่อยๆขึ้นมาจนไปพีคสุดๆที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทในวันจันทร์ เรียกว่าสร้างความหวังในตลาดกันสุดๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะมาพลิกกลับตาลปัตรในเช้าวันอังคารนี้แหละครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่อาจจะซับซ้อนที่สุดแล้ว แต่ก็น่าสนใจที่สุดเหมือนกัน นั่นคือการไปแกะรอยสัญญาณจากตลาดโลก ที่ดูเหมือนว่ามันจะขัดแย้งกันเอง และนี่แหละครับคือความน่าแปลกใจที่สุด ในขณะที่ตลาดทองบ้านเรากำลังดิ่งเลยนะฮะ อีกฟากหนึ่งของโลก ตลาดฟิวเจอร์ส COMEX ที่อเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่สำคัญมากๆเนี่ยกลับสวนทางครับ ราคายังปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง มันเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยที่หนุนตลาด COMEX ก็คือ หนึ่ง. ความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ย สอง. คือค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนตัวลง ซึ่งปกติแล้วนะฮะสองปัจจัยนี้เนี่ยมันจะทำให้ทองคำน่าสนใจขึ้นสำหรับนักลงทุนทั่วโลกเลย การที่ตลาดไทยเรากลับวิ่งสวนทางกับปัจจัยบวกขนาดนี้ มันเลยเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังซับซ้อนกว่านั้นอีกครับ พอพอมองภาพรวมตลาดโลกให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย จะเห็นว่าไอ้ที่ขึ้นอยู่เนี่ยเหมือนจะมีแค่ COMEX ที่เดียว ในขณะที่ราคาทอง spot แล้วก็ตลาดฮ่องกงกลับปรับตัวลดลงเหมือนกับบ้านเราเลย อ้าว ทีนี้ภาพมันเลยยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่ ทั้งหมดนี้มันเลยนำมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า เอ แล้วทำไมตลาดทองไทยถึงเลือกที่จะวิ่งตามทิศทางของตลาด spot กับฮ่องกงที่กำลังลง แต่กลับไม่สนใจตลาดฟิวเจอร์สที่อเมริกาที่กำลังขึ้นอย่างแข็งแกร่งล่ะ โอเค เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยทีนะฮะ แล้วมาดูกันว่าประเด็นสำคัญที่เราน่าจะหยิบไปคิดต่อจากเรื่องนี้คืออะไร เรื่องราวทั้งหมดมันก็คือ เริ่มจากราคาทองในบ้านเราเนี่ยร่วงลงหนักมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งการร่วงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการกลับทิศแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากที่ขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์ แต่จุดที่พีคที่สุดก็คือ มันดันไปสวนทางกับ COMEX ที่อเมริกา แต่ในขณะเดียวกันมันก็กลับไปสอดคล้องกับตลาดโลกอื่นๆ อย่างตลาด spot กับฮ่องกงที่ก็ร่วงเหมือนกัน นี่แหละครับ คือภาพของความผันผวนที่เกิดขึ้นท่ามกลางปัจจัยภายนอกที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็ขัดแย้งกันเอง มันก็เหมือนกับคำพูดของคุณเบนจามินแกรแฮมที่ว่าตลาดก็เหมือนลูกตุ้ม ที่มันจะแกว่งไปมาระหว่างการมองในแง่ดีเกินจริง กับความสิ้นหวังที่ไม่มีเหตุผล ซึ่งมันก็ช่วยเตือนเราได้ดีเลยว่า การแกว่งตัวแรงๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของตลาดการลงทุน และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนทุกคนครับว่า การที่ตลาดบ้านเราเลือกที่จะเคลื่อนไหวสวนทางกับดัชนีสำคัญของโลกเนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนของเราได้บ้าง นี่เป็นบทพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่า การจะเข้าใจตลาดได้เนี่ย เราจะมองแค่พาดหัวข่าวอย่างเดียวไม่ได้จริง ๆ และต้องพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนอยู่เสมอสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ